สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กจ้า มาจ้ะ เรามาทำความรู้จักกับผลไม้กันหน่อยละกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันช่วงนี้ค่ะ อายุมากแล้ว เรามาดูว่าแปดผลไม้นะคะที่มีโปรตีนสูงแล้วก็ช่วยนะคะสร้างกล้ามเนื้อลดไขมันคุมน้ำหนักเนี่ยนะคะมีอะไรกันบ้าง หลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกๆ อันดับต้นๆเลยก็คือบักซีดาบ้านเฮานี่แหละนะคะ อ้ายอ้ายสีดานี่แหละนะคะ ฝรั่งค่ะฝรั่ง อันดับที่สองก็จะเป็นขนุน ใครที่ชื่นชอบกินขนุนนะ ขนุนสุกนี่แหละนะคะ ขนุนสุกนะ กีวี อันนี้เราไม่ชอบค่ะ กีวีเนี่ย แบล็คเบอร์รี่นะคะ เราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยถนัด แล้วก็กล้วยนะคะ กล้วยค่ะ เกรปฟรุต เกรป เกรปฟรุตนะคะ เกรปฟรุตคืออะไรอะ เกรปฟรุตเนี่ย แล้วก็ส้มด้วยนะคะ อ่า เชอร์รี่ค่ะ นี่คือแปดผลไม้นะคะที่ ให้โปรตีนสูงเลยนะ ผลไม้โปรตีนสูงค่ะ คุมน้ำหนักลดไขมันนะคะ สร้างกล้ามเนื้อ มีเชอร์รี่นะคะ มีส้มค่ะ ส้มนี่หากินง่ายค่ะ เกรปฟรุต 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 อันนี้นะคะ คล้ายๆส้มนะคะ คล้ายๆส้มโอกล้วยก็หากินง่ายนะคะ แบล็คเบอร์รี่อย่าพูดถึงค่ะ กีวีนี่อย่าพูดถึงนะคะ เราจะกินได้แต่ขนุนกล้วย แล้วก็ฝรั่งแค่นั้นแหละนะคะ สามอย่างที่เราสามารถกินได้นะ ฝรั่งเป็นหนึ่งผลไม้นะคะ ที่อุดมไปด้วยโปรตีนมากที่สุดนะคะ ฝรั่งหนึ่งผลนะ ฝรั่งหนึ่งผลนะ หนึ่งถ้วยไง ฝรั่งหนึ่งถ้วยจะให้โปรตีนประมาณ สี่จุดสอง กรัม ผลไม้ชนิดนี้ยังมีวิตามินซีและไฟเบอร์นะคะ สูงอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเมล็ดฝรั่งนะคะ ไม่ได้ทำให้ อ่า เป็นไส้ติ่งอักเสบนะคะ ดังนั้นก็สามารถที่จะกินฝรั่งได้ทั้งเปลือกแล้วก็เมล็ดนะคะ โดยไม่ต้องกลัว โดยไม่ต้องย้านแล้วนะ เนี่ย ย้านบ่เนี่ยค่ะ โปรตีนเป็นอาหารหลักที่จำเป็นต่อการสร้างมวลกล้ามเนื้อ และโปรตีนก็ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย เพราะเป็นส่วนประกอบทั้งกล้ามเนื้อ ผิวหนังเส้นผม และแทบจะทุกส่วนของร่างกายด้วยนะคะ โปรตีนก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน ยี่สิบ ชนิด และ เก้า ชนิดในนั้นมีความจำเป็น ต่อร่างกายจะไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ ผลไม้อาจไม่ใช่อาหารชนิดแรกๆที่นึกถึงเมื่อพูดถึงอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน แต่ถ้าหากเรากำลังมองหาอาหารที่มีสารอาหารหลักเพิ่มเติมหรืออาหารเล็กๆน้อยๆที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ผลไม้บางชนิดก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มปริมาณโปรตีนให้กับร่างกายของเรานะคะ เราชอบกินฝรั่ง ขนุนนะคะ ขนุนที่มาสุกแล้วนะคะ ขนุนไม่ว่าจะเป็นขนุนที่นะคะไปทำอาหารคาว หรือจะเป็นขนุนสุกที่มีรสชาติ อร่อยนะคะหวานอร่อยนะขนุนถือเป็นผลไม้ที่มีโปรตีนสูงนะคะโดยขนุนหนึ่งถ้วยจะให้โปรตีนประมาณ สองจุดแปด กรัมนะคะจากนั้น ขนุนก็ยังมีทั้ง เกลือแร่แล้วก็วิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้จะมีโปรตีนขนุนก็ยังเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงดังนั้นนะคะ หากต้องการจะรับประทานนะ ก็นะคะกังวลเรื่องน้ำหนักนะคะควรรับประทานแต่นะคะปริมาณน้อยปริมาณน้อยซะที่นะคะสับเป็นหน่วยเด้อจ้าอันกีวีไม่ต้องพูดถึงเนาะเพราะว่าเราไม่ชอบกินเราก็จะกินกล้วยประมาณนั้นนะคะ ใช่ไหมกล้วยค่ะกล้วยกล้วยกล้วยขนาดกลางนะคะหนึ่งลูกให้โปรตีนประมาณ หนึ่งจุดสาม กรัมนะคะนอกจากนี้ยังมีโพแทสเซียมนะสะดวกต่อการรับประทานขณะเดินทางนะคะแล้วก็สามารถช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายในระหว่างการออกกำลังกายได้นะคะซึ่งการรับประทานกล้วยก่อนออกกำลังกายสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะช่วยให้มีแรงนะคะ ออกกำลังกายมากขึ้นนะประมาณนั้นนะจ๊ะกับแปดชนิดผลไม้นะ